สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ มาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ ได้ไปเอามานำเพิ่นล่ะครับมื้อนี้ครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าแล้วครับ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็นำเสนอมาประจำแล้วครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับครับชุดนี้เป็นของเซียนนอนหน้าล่ะครับ เซียนนอนหน้าเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆครับเอามาตอนเด้อครับเด้อครับ ฝากให้ร่ำให้รวยล่ะครับเพิ่นว่าครับสำหรับตัวเลขครับ ครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งก็ มาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนเนาะครับเนาะครับงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันพุธนะครับ สำหรับตัวเลข ของเซียนนอนหน้างวดที่แล้วเพิ่นให้ไปสาม สามตัวเดียวล่ะครับตัวรองของเพิ่นเป็นสี่เนาะครับเนาะครับสี่ศูนย์ซะครับ สำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้วเนาะครับ เลขที่ออก ลาว ประจำวันพุธที่ยี่สิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่ง สี่ หนึ่งสี่ แปด ศูนย์เลขสี่ตัว สองตัวบนสองตัวล่าง สองตัวล่างก็เป็นหนึ่ง หนึ่งสี่ครับมีสี่อย่างเดียวครับเอา หลุดสี่เข่าครับหลุดสี่แต่ว่าเป็นตัวร่อง นี่คือเซียนนอนหน้าครับ หลุดสี่เข่าตัวร่องของเพิ่นครับ เพิ่นให้มาสี่ศูนย์เหรอครับตัวร่องของเพิ่นครับ เลขทั้งหมดเพิ่นจับคู่มาเลขสองตัวกับ สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สี่สี่ สี่สอง สี่เก้า สี่อย่างเดียวครับสี่ สี่มาครับสี่มา ถือว่าโอเคนะครับเนาะ ครับงามครับ กะเลขสามตัวทั้ง เซียนนอนหน้า เพิ่นให้ไปที่สองสองสี่ สองสามสี่ หลุดครับหลุด ชุดนี้หลุดครับแต่ว่าเลขวิ่นมากครับ มาสี่ศูนย์ครับ เลขวิ่นเพิ่นเขาครับเลขวิ่นเพิ่นเขาสองตัวครับ มาสองตัวครับ สี่ตัวมาสองตัวครับโอเคถือว่างามเนาะครับเนาะศูนย์กับสี่ครับบนล่างครับ สี่อยู่บนศูนย์อยู่ล่างครับ สี่อยู่ล่างนะครับสี่อยู่ล่างศูนย์อยู่บนครับเว้าผิด ขอโทษขออภัยนะครับเด้อครับเว้าผิดครับเอาบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะอากาศมันหนาวครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์แล้วครับวันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะครับเนาะครับเอา ได้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขงามๆครับเอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้องสุขๆสุขคนนะครับเด้อครับ ครับอย่าลืมกดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขงามๆเนาะ ครับบ่ว่าไทยว่าลาว ครับ ก็เบิ่งเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินเนาะครับเนาะ ครับ เพื่อความบันเทิงครับ เอาเป็นลาวพัฒนาครับเซียนนอนนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ครับสำหรับตัวเลขลาวก็ มีให้เบิ่งประจำนะครับเนาะครับพศ หกสิบเจ็ดแล้วครับ ครับสำหรับเลขรูดครับรูด ทางเซียนนอนนารูดไปตัวใดแน่เนาะบัดนี้ เลขรูดนะครับเด้อครับรูด เซียนนอนนารูดไปที่สามกับหนึ่งครับ สามกับหนึ่งนะครับเด้อครับเอา เลขวินเพิ่นเอาไปจับวิน สำหรับเลขวินเพิ่นให้ไปที่ หนึ่ง แปด สาม เก้า ครับเลขวินสุดเต็ม มาเต็มเต็มหนึ่งแปด สามเก้า เอามาเบิ่งจับคู่ครับจับคู่หกคู่เนาะครับเนาะครับ มีตัวใดแน่ ครับ ถือว่ามาดีมางามตลอดของเซียนนอนนาครับเอาเลขวินไปจับเบิ่งครับ แล้วเทียพ่อแม่พี่น้อง จับแม่นเนาะครับเนาะเอาเพิ่นให้จับคู่มาหกคู่ครับเพิ่นมีสามศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า ครับเบิ่งเอาครับ สามหนึ่งสามศูนย์สามเก้าครับ หนึ่งศูนย์ครับที่นี่หนึ่งศูนย์ กลับเอาครับไปกลับเอาหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งอย่างเดียว หลุดหนึ่งเนาะครับเนาะครับ ตัวสุดท้ายหนึ่งสี่ มาตัวเก่าอีกคือเก่าครับ มาตัวเก่าครับเพิ่นว่ามาแท้ครับสำหรับเลขตัวเก่างวดนี้จักสิเก่าหม่องใดครับ ครับอันนี้เป็นเลข มีสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ อันนี้เป็นเลขสองตัวครับบนล่างว่าไปเนาะครับเนาะครับกลับเอาด้วยครับเด้อครับกลับเอา สามตัวที่นี่สามตัวมีอยู่สองหาง เลขสามตัวงามครับแปด หนึ่งแปด แปดหนึ่งแปด แล้วก็ศูนย์ สอง สาม ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวครับมีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ครับเป็นของเซียนนอนนา ครับชุดนี้เซียนนอนนาจัดหนักจัดเต็ม เซียนนอนนาครับ เพิ่นว่าของเพิ่นว่าท่านแตกสามตัวจักเทีย เขาแต่เลขหลุดเลขวิ่งครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับอ้าวพ่อแม่พี่น้อง โปรดพิจารณาด้วยครับเด้อครับสำหรับตัวเลขครับ เบิ่งไปนำกัน ตัวกลมของเซียนนอนนาครับกลมไปที่ตัวใดแน่เนาะบัดนี้ ตัวกลมตัวเด่นของเพิ่น ครับ เป็นลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ล่ะครับ อันนี้ไปวิ่นครับจับเอาครับ กลมเด่นไปที่หนึ่งครับ หนึ่งเด้อครับเด้อครับเลขรูดของเพิ่นเลขวิ่น เลขวิ่งครับสามหนึ่งเป็นตัวพระเอก จับมาคือกันครับ หนึ่งศูนย์ สองกลมครับ สำหรับตัวตัวกลมของเพิ่น ครับเอา เสร็จสิ้นครับเสร็จสิ้นแล้วครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ สำหรับตัวเลขครับบ่ผิดหวังครับชุดนี้ครับ จัดเต็มครับเพิ่นว่า สำหรับลาวพัฒนาด้วยครับเด้อครับผู้มักครับผู้คัดกับพานซะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆครับสองทุ่ม เป็นเศรษฐีมื้อแลงครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ